เดี๋ยววันนี้เข้ามากดไลค์กดแชร์วันนี้อาจารย์จะพูดเรื่องเลขธูปนะครับว่าอาจารย์จุดแล้วเมื่อคืนเนี่ยได้ตัวไหนแต่อาจารย์จะอาจจะบอกหรือไม่บอกรอตามในไลฟ์เดี๋ยวอาจารย์จะใบ้ให้เป็นปริศนาอาจารย์จะยังไม่บอกนะครับเนาะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะให้อาจารย์นอตตี้ด้วยนะครับสวัสดี FC แฟนเพจทั่วโลกทั่วประเทศนะครับตอนนี้อาจารย์นอตตี้ฮอนมาก <laughs> ขี้โมฮอนนะครับฮอนแปลว่าฮอนเด้อ ครับเด้อ FC ตัวยงเลยเนี่ยได้น้ำบ่ครับได้หลายบ่
ได้อยู่บ่หลายดอกจ้ะมันซื้อหลายตัว
งวดเมื่อกี้เป็นยังไงซุยบ่หรือว่าได้
บ่สวยก็ได้ทั้งหมดทั้งหลาย
โอ้รูดเอาบ่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
รูดเลยตอนนี้ก็รูดได้แล้ว
ครับ
700 บนล่างหมดแล้วจ้ะ
แจกกะ 700บนรางอ๋อครับ
ค่ะเบิ่งแต่ในคลิปบ่ซื้อได้บ่ได้มาของตามา
คนมีดวงเนาะงวดเก้านึงพากันได้หลายบ่
ได้อยู่ค่ะ ได้จักงวด ได้จักงวด 46
เก้าหนึ่งมาได้เลย
โอ้ได้แล้ว46คุณบ่อ๋อ
วันนี้ก็ติดอยู่สะไดผู้ที่หกงวด
ที่บนล่างล่ะ แปลว่า 0 ล้านเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนหลายให้กันแล้วเนี่ย นะครับ
รูดหมดเลยศูนย์
กะงวดเมื่อกี้นะครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับเลข วันที่16วันกี้เลขมันเข่าแค่เลขรูดเนาะซึ่งมันจะไปเข่าคำที่อาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7มันมี7อยู่2ตัวแต่มันบ่เป็นตัวที่อาจารย์หวังนะครับในคลิปอาจารย์กำลังสิดีใจได้อาจารย์ก็นั่งลงปวดหัวคือเก่านะครับถามว่ามันเข่ายังมันเข่าแค่เลขรูดเนาะถ้าผู้ใดบ่รูดเจาะตามอาจารย์ก็จะบ่ถือเพราะว่าเขาเจาะอย่างเขาเจาะ71 76หมู่เนี่ยมันบ่มี75นะครับเนาะซึ่งสถิตินะครับเลขวิ่งเลขรูดเราถ้านับ ตั้งแต่เดือนกรกฎามานี่12งวดเราเข้าไปถึง11งวดเลย ลองไปไล่เบิ่งได้นะครับเข้าไปถึง11งวดนะครับจะรุดงวดเดียวคืองวดที่ผมบอกว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์คือ1พฤศจิกาผมมั่นใจว่าทุกคนเริ่มรู้จักผมงวดนี้แหละ <laughs> นะครับแต่ก็เหมือนน้ำลายขึ้นกันนะครับนะ งวดนั่นบ่ถือได้ทั่วประเทศครับ ศูนย์พ่อมึงบ่ศูนย์แม่มึงบ่เต็มอยู่นะ นะครับอาจารย์นอตตี้ผู้ขี่ผู้ด่าเขาว่างวดนั้นเนาะงวดเมื่อกี้เขาก็ด่าได้อยู่เครื่องนึงเพราะมันมี7อยู่มันก็เลยรอดคันบ่มีเมื่อกี้ก็เละคือกันครับมันเลยมี7ตั้งมาทั้งสองตัวครับหัวแต่ มันบ่เป็นตัวที่อาจารย์ต้องการแต่งวดนี้ ผมบอกไว้เลยว่ามั่นใจครับ ซึ่งงวดที่ผมดังกลับมาดังอีกครั้งก็เป็นงวดที่ออก91ล่างเนาะกับ97บนงวดนั้นผมก็บอกให้คนไปหาซื้อตะ91กุ้งเน่าผมเนาะคนก็ได้ลอตเตอรี่ส่วนตัวอาจารย์ได้ตั้ง75ใบนะครับลูกศิษย์งวดนั้นก็ไม่แห่ เนี่ยนับหมื่นคนนะครับได้บ่หลายเพิ่นมาได้ผู้ละ150,000แต่ละคนนะครับงวดนั้นนะแล้วกลางงวดเมื่อกี้ เขาจะไม่ได้นับงวดที่13เราจะนับเป็นงวดที่4นะครับสำหรับเลขรูดเลขวิ่งเราก็นับตั้งแต่16พฤศจิกาเข้ารูด0แล้วก็มา91แล้วก็มา7งวดนี้จะเป็นงวดที่4งวดเมื่อกี้ผมบอกว่าจะพาพี่น้องไปดาวพุธโตนไปมาฮอดเด้อมันจอดอยู่ดาวพุธตอนนี้ครับ งวด91อ่ะเขาฮอดดาวอังคารแล้วก็เรียกว่างวดนี้สิพาไปดาวพุธโตนมาฮอดน้ำมันเหมือนนะครับตอนนี้ให้มนุษย์ตั้งดาวเติมน้ำมันให้อยู่ <laughs> นะครับก็ งวดนี้วันนี้ก็จะยัง กำหนดบอกเลขธูปก็หลัง25ไปพี่หรอ แต่วันนี้ผมบอกใบ้ไว้ก่อนว่าเลขธูปเราจุดได้ตรงกันผมพูดแค่นั้นแหละ เอา
มีเลขตรงกันด้วย
จำงวดที่ออก91เนี่ยบ่91เนี่ยอาจารย์ปล่อยมาเลยเลขธูปเขาได้519มันมาตรงกัน19ผมก็เลยบอกให้อัดเลยแม่นบ่ล่ะงวดแต่งวดเมื่อกี้เนี่ยเขาจุดไว้ได้ว่าตรงกันเนาะครับเนาะแต่งวดนี้ผมจุดตรงกันอีกแล้วแต่ผมจะยังบอกว่าได้ว่าเป็นเลขหยัง แต่ผมบอกเลยอยู่ในชุดซีนล่ะ เลขเดี๋ยวมีเขามีหลุดนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะอาจารย์บ่ฮู้ว่าออกหยังเด้อ30 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะครับซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มี4ผู้ใดมัก4หยังเขาก็รูดได้เลยนะครับเนาะ ตัวเจาะก็จะมี42 45 25แล้วก็40ฟังอีกครั้ง42 45 25แล้วก็40ครับ3ตัวมี425กับ420 425กับ420แต่ผมจะบอกใบแค่ เลขธูปผมอยู่ในชุดนี่แหละแต่มันตรงกันมันจะตรงกันอยู่คู่นึงแต่ผมจะไม่บอกว่าคู่ใด นะเพราะว่ากูเขาในให้บอกเดี๋ยวมือใดให้บอกผมก็จะยกมือลงเพจผมคือเก่าแหละนะครับเนาะผมบอกใบก็ได้มันจะประมาณตัวที่2นี่แหละประมาณนี่แหละประมาณนี่แหละประมาณนี่แหละ นะครับเหมือนงวด 91เลขเขามัน91ถูกปูมันหา19มันซื้อง่ายก็ได้นะครับผมก็มาฝันเห็นบักมูซื้อกุ้งอีกนั่นมาล่ะผมก็เลยตีผมก็เอิ้นมันบักกุ้งเน่าผมก็เลยไปไล่ซื้อ91นะครับ
รู้แล้วก็ถือไว้เลยครับ
งวดนี้ก็ฝันแล้วถ้าแต่งวดเมื่อกี้บ่ฝันเลยแต่งวดนี้ฝันมา พี่น้อยนะครับที่ยืนอยู่หน้าสำนักคนที่สร้างสำนักแล้วเราตายแล้วล่ะว่าง่ายๆครับบอกภาษาบ้านเราเราเสียชีวิตไปแล้วตอนเราตายเนี่ย46 ปีเท่านั้นนะครับเราเป็นคนมอบเงินให้ก้อนแรกเลยคือ 400,000 บาทมาซื้อที่สามแพร่งแห่งนี้นะครับ ตรงเป็นสามแพร่งนะต้องเอาโดรนมาบินดูนะครับ เรามาเข่าฝันมันเกิดเป็นเตียงหลายๆผมก็นั่งเฝ้าเราในฝันน่ะเรายกมือสินะ บอกว่ามีสี่อายุตอนเราเสียน่ะ46 ปีนะครับ46 ปีตอนเราตายนะ
คนเราเคยมาอย่าง
เนี่ย
โอ้ยรอ อาจารย์คือว่าถ้าแป้งไปลุยเนี่ย
เออ บ่จอยแล้วนะครับ
หอดเจสิรุนสิขาด
ปื้อเห็นทุกมือทุกมือเบิ่ง
ใจก็ได้
ทุกมือ
โอ้
คือลุงเบิ่งแต่ตี 3
รูปโล
ขอบคุณครับผู้ใดว่ารอถือเลขเด้อ
จ้าสาธุ
ที่นี่
จ้า
ในฝันพอเรายกมือ4 นิ้วจังสี่แล้วผมเลยย่างไปหาเราเราบอกว่าหัวใจเราเต้นแค่4 เทื่อแล้วก็ลดลงจนเหลือ0ในจอมัน แล้วเราก็ตายอีกเทื่อชีวิตจริงแล้วก็ตายแล้วในฝันเราก็ตายอีกเทื่อนึงก็เลยผมได้ตีเป็น402กับ46เมื่อวานเลยถือเล่าเด้3ตัว เห็นไหม
02
4 3ตัวเลยเห็นไหมใครที่มาเมื่อวานผมบอกให้เอาไทยไปซื้อเลยหรือเอาความฝันผมไปซื้อเรา แต่ว่าอายุแกก็40เฮ้ย46เนาะพี่น้อย มาที่นี่เลขที่มากผมก็ยังมัก40นี่มากเพราะว่าเราโยก4 เห็นป่ะ คนเสียชีวิตกับศูนย์ ตายเทื่อที่สองกับ402แล้วอายุแล้ว46กับสี่ซื้อไว้ครับ46 49เขาต้องซื้ออยู่แล้วเพราะว่า มันต้องกลับหัว แต่ว่าเลขธูปเราไม่ได้อยู่ในนี้หรอก นะครับแต่ขางวดนี่คันผมปล่อยเลขธูปผมคิดว่าคนอัดแน่นอน
เอาวันที่ 5นะครับเนาะ
นะครับ
อาจารย์ท่านนี่ก็อัน กระซิบบอกกระซุ่มมากจ้ะ
ใช่ครับ บอกไปเลยเนี่ยบางทีนะครับว่า
เกินราคาจะเกิน
ตัวที่สองแม่ผมบอกไปเลยเนี่ยไรเบิ้งผมบอกอย่างแกตัวแรกเลย ต้องไปรีกล่องเบิ้งได้ผู้ใดอ่านไว้นะครับเนาะ
มี ใบออกมาแล้วนะครับว่า เลขปล่อยตรงกับเลขปล่อยเลขทูบตรงกับเลขทูบ
ปึ๊กอาจารย์
ใช่ครับ
บอกได้แค่นี้นะครับ
<laughs> มันบอกกันได้ครับช่วงนี้นะครับมันต้องรักษาเขตเหมือนงวดก่อน นะครับ
คือหูอยู่หรอกว่า
แต่เขาไปไล่ฟังคลิปมาของหวยออกตัวไหนตัวที่สองนะครับมา
เพราะว่า
นะครับ
เมื่อ
อายุพี่น้อยลดลงแต้มนึงมันไม่ยากอย่าง
ไม่รู้
เดี๋ยวมันจะเริ่มไม่ใบแล้ว
เริ่มสิลงเราแล้วเมื่ออาจารย์ก็รู้ตัว
25ค่อยว่ากัน
ครับผม หยอกหยอกเฉยๆครับ กะ ถามมามันจะปีใหม่แล้วเนาะผมก็มีความฝันมาจากหาค่าน้ำมันเลยพี่น้องเนาะเพราะปีใหม่เนี่ยเขาก็เอาไปฝากลูกฝากเต้าฝากผัวเนาะผัวจังบ่จมเมาเล่นเลขเนาะครับเนาะไม่ว่าละ เพราะว่าใจได้นี่แปลว่าผัวจมดู คือตายได้เลขกันละงวดไหนเขาเพิ่นก็ดีใจอยู่แล้วงวดไหนว่าเขาก็ถือเพิ่นด่าบัดนี้นะครับเนาะกะสิได้อยู่ดอกผ้ากันมานี่คือว่าปูน่ะคัดคนผมบอกทุกงวดเลยว่าปูคัดคนเด้อ
ถือใจ
นะครับ ผู้ใดศรัทธาปูเราจังจะให้คือยังงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์นี่เลขมันหลุดคนด่าผมคักผมก็บอกปูว่าซุ่มที่มันด่านี่อย่าให้มันถือน้ำผมเพราะมันเศร้าสื่อน้ำผมให้เลขออกให้มันเบิงงวด91มันนี่ผมก็ไปบอกปูว่าเขาเศร้าสื่อน้ำแล้วออกให้เบิงแน่ก็ออก91พ่อ91ผมห้องใส่กล่องมายังบักไดด่ากูวะ <laughs> นี่คือคำที่ผมห้องนะครับ
เปอร์เซ็นต์ซื้อตั้งแต่70ฮอด79
ได้ถือกว่าแม่ถือกว่า
ถือ3,000
อ๋อเนี่ยแหละ ถึง 3,000 ถึงหน่อยๆนึงไปละ 3,000 3,000หนึ่งอ่ะ 3,000 เงินเหรอ
อาจารย์เลยอ่านได้ครึ่งเดียว
โอ้ได้เครื่องวันนี้ซีนะแม่เลย สี่นะครับ42 45 25แล้วก็40 42 45 25แล้วก็40คนเห็นไปแล้วแหละนะครับเนาะ สามตัวมี425กับ420นะครับ ผมกับมาอยู่40นะครับเนาะ
พศเกิดพอดีค่ะ
อ๋อนั่นแหละครับแต่ว่าซีคู่ห้ามตัดออกเด้ออาจารย์บอกทุกงวดนั่นแหละ